ใจคนรักเชฟสี่ประตูงวด 5,600 ตลอดสัญญา สีแดง 5,600 น้ำเงิน 5,600 สีขาว 5,600 เป็นไง FC จ่าครับ อยากได้แบบไหนครับ มาเลยครับผมฟรีจองบัตรหนึ่งใบ คันนี้ฝาคาร์บอนท่อซิ่ง เอาฟังเสียงท่อหน่อยฟังเสียงท่อหน่อย FC จ๋า โอ้ยนะไม่ต้องเบิ้ลตัดครับ อันนี้เบิ้ลตัดนะขี้เกียจเบิ้ลนะฮะอีกคันหนึ่งเอาแต่ท่อไปแล้วกันนี่โอ้โห นะ บอกเลยว่าชวดชวด โอ้ย FC จ๋าครับผมนี่ไม้หลักหมื่นนะครับ งวด5,600ใครไม่ชอบท่อซิ่งคันนี้ท่อเดิมอ่ะให้ดูเสียงท่อเสียงท่อนะเสียงท่อนะเอาไปเอาไป <laughs> นะคันนี้ถูกใจแม่บ้านคันนั้นถูกใจพ่อบ้านครับ คุยกันก่อนไม่ต้องแย่งกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ใครจองก่อนได้ก่อน สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมนะ อยากได้น้ำเงินขาวแดงเบอร์โทรใต้คลิปนะครับผมต่างจังหวัดไม่ต้องมา บริการทำสัญญาถึงที่ส่งเลยที่บ้านจ่าเข้มจัดให้รับแน่นอนแก้ว